บทเรียนวิชาภาษาไทย วันพุธที่ 18 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันเรื่องมาตราตัวสะกดนะคะ วันนี้เราจะเรียนกัน2แม่ด้วยกัน ก็คือ 1. มาตราแม่กด และ 2. มาตราแม่กบค่ะ มาดูกันเลยค่ะสำหรับมาตราแม่กดนะคะ มาตราแม่กดก็คือจะมีพยัญชนะตัวดอเด็กนะคะ เป็นตัวสะกดอยู่ด้านหลัง ตัวอย่างคำที่มีตัวสะกดที่เป็นดอเด็กนะคะ ก็จะมีคำว่ากระจาด กระทัดรัด ขนาดย่อม ดอกพุธ นัดดา แน่นขนัด พเนียด แรด ลานวัด สลัด สะพัด หวุดหวิด หูฝาด อดออม อดสู อร็ดอร่อย มาดูตัวอย่างแม่กดกันอีกนะคะ 1. คำว่าแรด 2. วัด 3. ดอกพุธ คำที่1นะคะ แรด รอ แอ ดอ แรด นะคะ คำที่2 วัด วอ อะ ดอ วัด คำที่3 ดอกพุธ ดอ อกอ ดอก พอ อุ ดอ พุธ เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าด้านหลังของคำที่ยกตัวอย่างมานะคะ จะมีดอเด็กเป็นตัวสะกดทั้งหมดเลย ต่อมามาดูมาตราแม่กบกันบ้างนะคะ มาตราแม่กบก็คือจะมีพยัญชนะตัวสะกดนะคะ เป็นคือตัวบอใบไม้นะคะ ที่เป็นตัวสะกดอยู่ด้านหลังนะคะ ตัวอย่างคำที่มีบอใบไม้สะกดอยู่ด้านหลังก็จะมีคำว่าตะขบ ทะเลสาบ น้ำมันดิบ ประทับ ผลกระทบ พลับพลา รสแซ่บ ระเบียบ ริบหรี่ ลบหลู่ วัตถุดิบ เว็บไซต์ สายลับ สู้ยิบตา หับ ตัวอย่างคำที่มีตัวบอใบไม้เป็นตัวสะกดนะคะ 1. กบ กโอบกบ 2. ตะขบ ตอะตะ ขอโอบขบ 3. หลับ หอลออะบอหลับ เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าด้านหลังนะคะ ที่เป็นตัวสะกดจะเป็นตัวบอใบไม้สะกดนะคะสำหรับภาระงานในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆทำงานนี้นะคะ ลงในสมุดวิชาภาษาไทยนะคะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ วันพุธที่ 18 สิงหาคม พศ 2564 คำชี้แจงก็คือให้นักเรียนเติมตัวสะกดในมาตราแม่กดและแม่กบลงในแต่ละข้อให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านนะคะ ให้นักเรียนทำงานลงในสมุดวิชาภาษาไทยได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะการเรียนรู้นะคะในมาตราแม่กดและแม่กบนะคะ ก็เอาไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ